เราได้ค้นพบความลับของจักรวาลแล้วว่า หนังสือเล่มไหนที่ขึ้นต้นด้วยเลข 7 เล่มนั้นปังเสมอ ขอแนะนำสองเล่มที่น่าอ่านมากและอยากให้อ่านมากๆ นั่นก็คือ Seven Husbands of Evelyn Hugo และ Seven Days in June ค่ะ คุณภาพ เล่มแรกก่อน Seven Husbands of Evelyn Hugo เล่มนี้มีแปลไทยแล้วด้วยนะคะ คือมันเป็นเรื่องราวของตัวแม่ตัวมัมในวงการฮอลลีวูดก็คือเป็นที่สนใจของประชาชนจำนวนมาก เรียกได้ว่าขยับนิดก็เป็นข่าว ขยับหน่อยก็เป็นข่าว เป็นตัวฮอตมากๆ หน้าตาดีปังครบเครื่องทุกอย่าง คือคนนี้เลย ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากทำเรื่องราวของคนนี้นึกออกปะเรื่องราวจริงๆเขาเป็นยังไงเขาก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์ไม่เคยให้แบบใครมาถ่ายทอดเรื่องราวของเขาเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเขายอมที่จะให้นางเอกของเราเนี่ยมาสัมภาษณ์มาคุยมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเขาได้ เออแจ็คพอต เพราะว่าใครที่ได้ดีลนี้ก็คือเกิดทุกคนนอนกินเลย เพราะว่าคนเขาอยากรู้เรื่องราวของอีฟลินอยู่แล้ว เธอดูดิ Seven Husband ใครมีผัวเจ็ดคนมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ <laughs> นึกออกว่าโมนีก็คือได้รับสิทธิ์นั้นไป ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลอะไรก็ตาม เพราะว่าตัวเองก็งงอยู่ว่าทำไมเป็นกูทำไมกูแจ็คพอตอย่างนี้ และเราก็จะได้ตามไปกับโมนิกเช่นกันค่ะว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงลองคุยกับเขาแล้วมันจะได้เห็นเลยว่าโอ้โหชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอะสวยไหมสวยมาก แต่เป็นคนที่ไม่มีอะไรไงเธอ แล้วอยู่ๆเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวท็อปตัวมัมของวงการเนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง มันต้องเข้มแข็งขนาดไหน มันต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ่ายทอดทุกอย่างออกมาได้ดี ใจของคน ความฉลาดมากมายอ่ะของคนคนหนึ่ง อ่านไปจนจบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบ ว้าว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำมากๆค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่ง oh my god เซอร์ไพรส์มาก อันนี้เนี่ยคือเป็น romance นะคะ เป็น romance ที่สนุกที่ enjoy แต่ก็คือลึกซึ้งละเอียด ถ่ายทอดเรื่องราวที่มันมีความหนักๆ เรื่องราวชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยได้อย่างสวยงามมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบจึ้งใจอะจึ้งใจมาก ปกติพลอยก็อ่าน romance เยอะนะ แต่ว่ามันออกไปในแนวแบบ rom-com หรือเป็น romance ที่ทั่วไปที่ทำให้พลอยรู้สึกว่ามันไม่ได้ลึกซึ้ง มันไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นมากอะในขณะที่เจอเล่มนี้ไปรู้สึกแบบ <gasps> เรามีอย่างนี้ด้วยเหรอ เรามีอย่างนี้ด้วยเหรอ คือ feeling เนี่ยมันคล้ายกับ literary fiction เลยค่ะ คือ feeling กลิ่นอายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบบเนี้ยนึกออกไหมคือมันมีความละเอียด มีความลึกซึ้ง มีตัวละครที่มันกลมมากถ่ายทอดมาได้อย่างดี แต่ว่าหัวใจหรือโฟกัสของเรื่องอ่ะมันอยู่ที่ romance อยู่ที่ความสัมพันธ์ความรักของคน ประมาณนั้นคือแบบ oh my god มันเลิศ มันคือนักเขียนสองคน จริงๆเนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกันมาแล้วตอนเด็ก แต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาต้องแยกกัน และวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มีโอกาสโคจรมาเจอกันอีกครั้ง เออ แล้วมาเจอกันในฐานะนักเขียนที่ดังมาก ผู้หญิงก็คือเป็นนักเขียนแบบ feel โรแมนตาซีอ่ะ คือเขียนแบบแฟนตาซีแต่มีความเซ็กซี่แบบมากจนแบบ erotic เลยอะอย่างนั้น ซึ่งเขาก็เป็นตัวแม่ ตัวแม่ตัวมัมในหมวดนี้เลย ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยก็เป็นนักเขียนแบบ literary fiction เรียกได้ว่างานเขียนที่ทรงคุณค่า นักเขียนรางวัลดังมาก หนังสือที่ได้รางวัล feel แบบนั้นอะเราก็จะมาดูเรื่องราวของเขารวมถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต คือมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆเพื่อนๆเขาถ่ายทอดเรื่องราวที่มันหนักนะ คือเรื่องราวของคนที่เกิดมาจนนะชีวิตมันไม่ง่ายจริง ๆ แต่การถ่ายทอดการปนทุกอย่างไปเกี่ยวกับ romance หลายอย่างเนี่ยมันสวยงามมากๆ เป็นเรื่องราวที่รู้สึกโหชีวิตเธอมันดูเละเทะ มันดูmessy มากๆ โกลาหลไปหมด มันไม่ได้เรียบง่ายอะ แต่มันก็สวยงามในแบบของมัน คือเขาทำมาได้ดีมาก มันมีความดิบ มันมีความ raw ดูแล้วมัน real ฉลาด มีความตลก มีความ hot มาก เซ็กซี่มาก ลึกซึ้ง สิ่งที่หนักๆ สิ่งที่ยากๆ หลายเรื่องคือร้อยเรียงกันมาได้สวยงามจนจบอะรู้สึกแบบ โอ้โห คือแบบ ดีจริงๆ ขณะที่อ่านจบไปแล้วยังนึกถึงอยู่เลย แล้วเป็นเรื่องที่ทำให้พลอยมีมุมมองบางอย่างต่อบางเรื่องเนี่ย เปลี่ยนไปหรือเรียกได้ว่าละเอียดยิ่งขึ้น รู้สึกว่าหนังสือที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ทำให้เราสามารถ enjoy ได้ในแบบที่คุณภาพสูง เพราะฉะนั้นสองเล่มนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านอยากให้อ่านมากๆจากใจลองเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน